จากความเดิมตอนที่แล้วนะครับ เรื่องของกำเนิดโลก EP 1นะครับ สามเณรวาเสฏฐะกับสามเณรภารทวาชาเนี่ยฮะ แล้วก็ได้พากันไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคนะครับ แล้วก็ พูดคุยกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องความเป็นพราหมณ์ของทั้งสองคน มาบวชในสำนักพระผู้มีพระภาคเนี่ย นะเขาไม่ติเตียนเธอบ้างหรือนะครับ ก็บอกสามเณรวาเสฏฐะและสามเณรภารทวาชานะครับ ก็บอกว่าโดน หม่อมฉันก็โดนเหมือนกันนะครับ ว่า โดนด่าโดนติสารพัดอย่างเลย แล้วพราหมณ์เนี่ยเขายกตนว่าเป็นพวกที่ ดีที่สุดประเสริฐที่สุดนะครับ แต่พระเจ้าก็บอกว่าคนบนโลกเนี่ยมันมีสี่วรรณะนะฮะ ต่างคนก็มีธรรมดำต่างคนก็มีธรรมขาวนะครับ ทั้งวรรณะกษัตริย์ วรรณะพราหมณ์วรรณะแพศย์วรรณะศูทรนะครับสี่วรรณะด้วยกันนะครับ มีดีมีเลวปะปนกันไป วันนี้เรามาต่อดีกว่าครับกำเนิดโลก EP 2ครับ ดูก่อนวาเสฏฐาและภารทวาชะ ก็เมื่อวรรณะทั้งสี่เหล่านี้แล รวมเป็นบุคคลสองจำพวก คือจำพวกที่ตั้งอยู่ในธรรมดำ วิญญูชนติเตียนจำพวกหนึ่ง พวกที่ตั้งอยู่ในธรรมขาว วิญญูชนสรรเสริญจำพวกหนึ่ง เช่นนี้ไฉนพวกพราหมณ์จึงพากันอวดอ้างอยู่อย่างนี้ พราหมณ์พวกเดียวเป็นวรรณะที่ประเสริฐที่สุด วรรณะอื่นเลวทราม พวกพราหมณ์เป็นวรรณะขาว พวกอื่นเป็นวรรณะดำ พราหมณ์พวกเดียวบริสุทธิ์ พวกอื่นนอกจากพราหมณ์หาบริสุทธิ์ไม่ พราหมณ์พวกเดียวเป็นบุตร เกิดจากอุรัก เกิดจากปากของพรหม มีกำเนิดมาจากพรหมเนรมิตขึ้น เป็นทายาทของพรหมดังนี้เล่า ท่านผู้รู้ทั้งหลายย่อมไม่รับรอง ถ้อยคำของพวกเขา ข้อนั้นเพราะเหตุใด คำว่าท่านผู้รู้ทั้งหลายหมายถึง พระพุทธเจ้าในอดีตในกาลก่อนๆนะฮะ ไม่รับรองคำพูด ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ดูก่อนวาเสฏฐาและภารทวาชะ เพราะว่าบรรดาวรรณะทั้งสี่เหล่านั้น ผู้ใดเป็นภิกษุ สิ้นกิเลสและอาสวะแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว มีกิจที่ควรทำ ทำเสร็จแล้ว ได้วางภาระเสร็จแล้ว รู้ถึงประโยชน์ของตนแล้ว สิ้นเครื่องเกาะเกี่ยวในภพแล้ว หลุดพ้นไปแล้ว เพราะรู้โดยชอบ ผู้นั้นปรากฏว่าเป็นผู้เลิศกว่าคนทั้งหลายโดยชอบธรรมแท้ ปรากฏโดยไม่ชอบธรรมเลย ด้วยว่าธรรมเป็นของประเสริฐที่สุดในหมู่ชน ทั้งในเวลาที่เห็นอยู่ ทั้งในเวลาภายหน้า ดูก่อนวาเสฏฐาและภารทวาชะ โดยบรรยาย นี่แลเธอทั้งสองพึงทราบว่า ธรรมเท่านั้นเป็นของที่ประเสริฐที่สุดในหมู่ชน ทั้งในเวลาเห็นอยู่ ทั้งในเวลาภายหน้า ก็คือในเวลาอดีต ในเวลาปัจจุบัน ในเวลาอนาคต ธรรมเท่านั้น คือของจริง ดูก่อนวาเสฏฐาและภารทวาชะ พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงทราบแน่ชัดว่า พระสมณโคดมผู้ยอดเยี่ยมได้ทรงผนวชจากศากยะตระกูลดังนี้ ดูก่อนวาเสฏฐาและภารทวาชะ ก็พวกศากยะตระกูล ยังต้องเป็นผู้ โดยเสด็จพระเจ้าปเสนทิโกศลอยู่ทุกๆขณะ และพวกเจ้าศากยะต้องทำการนอบน้อมกราบไหว้ต้อนรับ อัญชลีกรรมสามีจิกรรมในพระเจ้าปเสนทิโกศล ดูก่อนวาเสฏฐาและภารทวาชะด้วยประการดังกล่าวที่กล่าวมานี้แล พวกเจ้าสักยะยังต้องกระทำการนอบน้อมกราบไหว้ต้อนรับ อัญชลีกรรมสามีจิกรรมอันใด อยู่ในพระเจ้าปเสนทิโกศล แต่ถึงกระนั้นกิริยาที่นอบน้อมกราบไหว้ต้อนรับอัญชลีกรรม และสามีจิกรรมอันนั้น พระเจ้าปเสนทิโกศลก็ยังทรงกระทำอยู่ในตถาคตด้วยทรงถือว่าพระสมณโคดมเป็นผู้มีพระชาติสูง เรามีชาติต่ำกว่าพระสมณโคดมเป็นผู้มีพละกำลัง เรามีกำลังน้อยกว่า พระสมณโคดมเป็นผู้มีคุณน่าเลื่อมใสเรามีคุณน่าเลื่อมใสน้อยกว่า พระสมณโคดมเป็นผู้สูงศักดิ์ เราเป็นผู้ต่ำศักดิ์กว่าดังนี้แต่ที่แท้พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงสักการะ เคารพนับถือบูชา ไหว้ต้อนรับ อัญชลีกรรมสามีจิกรรมในตถาคตอยู่ด้วยอาการอย่างนี้ ดูก่อนวาเสฏฐาและภารทวาชะ โดยปริยายนี้แลเธอทั้งสองพึงทราบเถิดว่าธรรมเท่านั้นเป็นของประเสริฐที่สุดในหมู่ชน ทั้งในเวลาที่เห็นอยู่ ทั้งในเวลาภายหน้า ก็คือพระเจ้าปเสนทิโกศลน่ะ ขนาดว่าเป็นกษัตริย์นะสูงสุดยังต้องกราบ ไหว้พระเจ้าครับ เพราะพระเจ้าก็คือพระธรรมนั่นเองนะครับ เป็นของที่สูงสุดในโลกใบนี้แล้ว นะครับ พุทธเจ้าไม่ไหว้ใครครับพระพุทธเจ้ากราบพระธรรม นะ ก็คือเป็นของอันเลิศที่สุดเพราะพระองค์มองไม่เห็นใครเลยที่จะ ประเสริฐและบริสุทธิ์มากไปกว่าพระองค์นะครับ ก็คือพระธรรมนั่นเอง พระผู้มีพระภาคได้ตรัสตอบไปว่าดูก่อนวาเสฏฐะและภารทวาชะ เธอทั้งสองคนมีชาติต่างกันมีชื่อก็เพี้ยนกันมีโคตรก็แผกกัน มีตระกูลก็ผิดกันพากันทิ้งเหย้าเรือนเสีย มาบวชเป็นบรรพชิตที่จะมีผู้ถามว่าท่านทั้งสองนี้เป็นพวกไหน เธอทั้งสองพึงตอบว่าข้าพเจ้าทั้งสองเป็นพวกสมณะศากยะบุตติยะ ดังนี้เถิดดูก่อนวาเสฏฐะและภารทวาชะ ก็ผู้ใดแลมีศรัทธาตั้งมั่นเกิดขึ้นแล้วแต่รากแก้วคืออริยมรรค ประดิษฐานมั่นคง อันสมณพราหมณ์เทวดา มารพรหมหรือผู้ใดผู้หนึ่งในโลกไม่พรากไปได้ควรเรียกผู้นั้นว่าเป็นบุตรเกิดแต่พระอุระ เกิดแต่พระโอษฐ์ของพระผู้มีพระภาค เป็นผู้เกิดแต่พระธรรมเป็นผู้เกิด เป็นผู้ที่พระธรรมเนรมิตขึ้นเป็นผู้ที่รับมรดกพระธรรม ก็นั้นเพราะเหตุไร เพราะคำว่าธรรมกายก็ดี ว่าพรหมกายก็ดี ว่าธรรมพูดก็ดีว่าพรหมพูดก็ดี เป็นชื่อของตถาคตสรุปว่าชื่อของ พระตถาคตที่มีหลายชื่อเนี่ยนะ มีทั้งชื่อว่าพรหมพูด ธรรมพูดพรหมกายธรรมกาย ดูก่อนว่าเศรษฐาและภารทวาชะมีสมัยบางครั้งบางคราว โดยร่วงระยะการยืดยาวช้านานที่โลกนี้จะพินาศ เมื่อโลกกำลังพินาศอยู่โดยมากเหล่าสัตว์ย่อมเกิดในชั้นอาภัสสรพรหม สัตว์เหล่านั้นได้สำเร็จทางใจ มีปิติเป็นอาหารมีรัศมีสั้นออกจากกายตนเอง สัญจรไปในอากาศอยู่ในวิมานอันงามสถิตอยู่ในภพนั้นภารทวาชะมีสมัยบางครั้งบางคราวโดยระยะการยืดยาวช้านานที่โลกนี้จะกลับเจริญ เมื่อโลกกำลังเจริญอยู่โดยมาก เหล่าสัตว์พากันจุติจากชั้นอาภัสราพรหมลงมาเป็นอย่างนี้ และสัตว์นั้นได้สำเร็จทางใจมีปิติเป็นอาหาร มีรัศมีสั้นออกจากกายตนเองสัญจรไปในอากาศอยู่ในวิมานอันงามสถิตอยู่ในภพนั้นสิ้นการยืดยาวช้านาน ก็แหละ สมัยนั้นจักรวาลทั้งสิ้นนี้แลเป็นน้ำทั้งนั้นมืดมนและไม่แลเห็นอะไร ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ก็ยังไม่ปรากฏ ดวงดาวนักสัตว์ทั้งหลาย ก็ยังไม่ปรากฏกลางวันกลางคืนก็ยังไม่ปรากฏ หนึ่งเดือนและกึ่งเดือนก็ยังไม่ปรากฏ ฤดูและปีก็ยังไม่ปรากฏเพศชายและเพศหญิง ก็ยังไม่ปรากฏสัตว์ทั้งหลาย ถึงซึ่งอันนับเพียงว่า สัตว์เท่านั้นดูก่อน วาเสฏฐะและภารทวาชะ ครั้นต่อมาโดยล่วงระยะเวลา ยืดยาวช้านานเกิดง้วนดินลอย อยู่บนน้ำทั่วไปได้ปรากฏแก่หมู่สัตว์เหล่านั้นเหมือนนมสด ที่บุคคลเคี่ยวให้งวดแล้ว ตั้งไว้ให้เย็นจับเป็นฝาอยู่ข้างบน ฉะนั้นง้วนดินนั้นถึงพร้อมด้วยสีกลิ่น มีสีคล้ายเนยใสหรือเนยข้นอย่างดีฉะนั้น มีรสอร่อยดุจรวงผึ้ง เล็กอันหาโทษไม่ได้ฉะนั้นโอ้โห เสร็จแล้วเนี่ยนะครับพระองค์ก็เริ่มจะเล่าถึงการกำเนิดของโลกแล้ว ให้สามเณรทั้งสองรูปนี้ได้ฟังนะครับคือวาเสฏฐะและภารทวาชะ เริ่มจาก ตอนไม่มีโลกนะครับจักรวาลเนี่ยมืดมน มืดสนิทเลย นะครับ แล้วพวก สัตว์ทั้งหลายเนี่ยไปอยู่ไหนกันนะครับส่วนใหญ่ไปเกิดอยู่ในชั้นอาภัสรพรหม มีรัศมีซ่านออกจากกายตนเองมีแสงสว่างในตนเองหลังจากนั้นเนี่ยครับโลก เริ่มมาประสาน เป็นลูกกลมๆรวมตัวกันเกิดขึ้นมีน้ำไฟลม พวกพรหมที่อยู่ในชั้นอาภัสรพรหมแล้วก็ เหาะลงมานะครับเหาะลงมา มาอยู่บนโลก มนุษย์หลังจากนั้นเนี่ยครับ เขาก็มาทำอะไรฮะ มาเจอง้วนดินครับลอยอยู่บนพื้นน้ำนะแล้วจักรวาลเนี่ยกลายเป็นน้ำทั้งหมดเลยนะครับกลายเป็นน้ำทั้งหมดเลย พอมาเห็นง้วนดินกินเนี่ยเหมือน เยื่อต้มนมสดนะฮะ คุณผู้ชมให้นึกถึงเยื่อต้มนมสด ที่มันเป็นแบบ ข้นๆเหนียวๆนะ แล้วเรากินเข้าไปอ่ะตักกินเข้าไปรู้สึกอร่อยนะครับอร่อย พวกพรหมเนี่ยที่ห่อลงมาเนี่ย ก็ตักกิน เข้าไปนะ ใช้แสงสว่างของตัวเองเนี่ยส่องนำทางเพราะตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ก็ไม่มี เพศชายเพศหญิงก็ไม่มีอะไรเลยนะมีแต่พรหม เท่านั้นที่เหาะพากันเหาะลงมา พากันจุติลงมานะครับลงมาจากชั้นพรหม แล้วมากินง้วนดินข้าวนะครับ ก็ผมหมดเวลาแล้วครับคุณผู้ชม แล้วพบกันใหม่ EP 3 ครับสำหรับวันนี้ตี๋บ้านช่องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ